มาติดตามช่วงแรกของรายการกันเลยนะครับ ดีเทรนวันนี้จะพาไปดูความไฮเทคของห้างสรรพสินค้าสมัยนี้ที่ตอนนี้นะครับ True ร่วมมือกับ เอ็ม บี เค เปิดต้นแบบห้างสรรพสินค้าไฮเทคโดยการติดไฟเบอร์ออปติกทั่วทั้งห้างครับ True อัปเกรด MBK ติดไฟเบอร์ออปติกทั่วห้าง True จับมือ เอ็ม บี เค Group เปิดศูนย์การค้าต้นแบบไฮเทค ลบภาพความล้าหลังสู่ความทันสมัย ด้วยการติดตั้งเทคโนโลยีไฟเบอร์ออปติกทั่วทั้งศูนย์การค้า ตอบสนองความต้องการของร้านค้ากว่า สามพัน ร้านค้า และลูกค้าผู้ที่มาซื้อสินค้าในแต่ละวันกว่า เก้าหมื่น คน ตั้งเป้ารายได้ ห้า ปี หกสิบ ล้านบาท True ได้เข้ามาวางเทคโนโลยีไฟเบอร์ออปติกทั่วทั้งศูนย์การค้า เอ็ม บี เค Center เพื่อเสริมประสิทธิภาพการให้บริการด้านต่างๆ และสามารถให้บริการการสื่อสารแบบ Triple Play เป็นครั้งแรกของไทย ที่สามารถใช้บริการได้ครบวงจรทั้ง Ultra High Speed Internet จาก True Online Cable ที วี จาก True Vision และโทรศัพท์พื้นฐานพร้อม Ultra Wi-Fi จาก True Move H โดยการวางระบบดังกล่าวเพื่อยกระดับการใช้งานของลูกค้าที่อยู่ภายในศูนย์การค้า ให้สามารถใช้งานต่างๆได้อย่างครบครัน โดยเฉพาะลูกค้าชาวต่างชาติที่เข้ามาอาศัยอยู่ในเมืองไทย และต้องการติดต่อสื่อสารไปยังเครือข่ายทั่วโลก ที โอ ที หวัง ไอ พี ที วี ดันยอดบรอดแบนด์ทะลุ สอง ล้านราย คุณจันทนาเตชะสิรินุกูล ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่สำนักพัฒนาผลิตภัณฑ์ บริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชนบอกว่า การเปิดตัวบริการ ที โอ ที ไอ พี ที วี ถือเป็นการเสริมกลุ่มผลิตภัณฑ์ของ ที โอ ที ให้มีความครบถ้วนมากขึ้น รวมทั้งช่วยลดอัตรายกเลิกการใช้บริการ เอ ดี เอส แอล ให้น้อยลง โดยจะเป็นธุรกิจใหม่คล้ายกับดิจิทัลทีวีที่เน้นการนำเสนอแพ็กเกจและเงื่อนไขที่ถูกใจลูกค้ามากขึ้น ซึ่ง ที โอ ที ตั้งเป้าว่าการบริการ ที โอ ที ไอ พี ที วี จะมีลูกค้าในปีแรกประมาณ สองแสน ราย และทำรายได้ให้ ที โอ ที ประมาณ เจ็ดพัน ล้านบาทภายใน สาม ปี และจะสร้างให้ยอดการใช้งานลูกค้าอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงบรอดแบนด์เพิ่มขึ้นเป็น สอง ล้านราย จากปัจจุบันที่มีอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสน ราย ที โอ ที ไอ พี ที วี เป็นความร่วมมือกับบริษัทมีเทเลวิชั่นจำกัด ที่มาพร้อมกับแพ็กเกจมีทีวีโดยกล่องรับสัญญาณทีวีผ่านอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงของ ที โอ ที โดยใช้ความเร็วตั้งแต่ หก เมกะบิต per second ขึ้นไป และกล่อง Set Top Box ในการเชื่อมต่อสายสัญญาณเข้ากับทีวี ก็จะสามารถรับชมรายการต่างๆ ด้วยภาพคมชัดระดับ เอช ดี ส่วนช่วงรายงานพิเศษหรือว่า D-Report วันนี้เราจะมีอะไรมาฝากท่านผู้ชมไปติดตามชมครับ Microsoft จุดพลุบริการ Outlook ดอท คอม เต็มสูบ Microsoft นั้นเปิดตัวบริการ Outlook ดอท คอม ครั้งแรกเมื่อเดือนกรกฎาคมปี สองพันสิบสอง ครับ ในฐานะบริการอีเมลผ่านเบราว์เซอร์ หลักการของ Outlook ดอท คอม ก็คือการดึงคุณสมบัติของ Hotmail บริการฟรีอีเมลดั้งเดิมของ Microsoft มาจัดระเบียบและเพิ่มคุณสมบัติให้รองรับการใช้งานบนสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตมากขึ้น โดยจะรองรับเทคโนโลยี Active Sync ซึ่งจะทำให้ผู้ใช้เห็นอีเมลเข้าใหม่ทันทีบนอุปกรณ์พกพา และสามารถเปิดอ่านบนอุปกรณ์พกพาหลายเครื่องได้ ทั้งหมดนี้ Microsoft พยายามให้ผู้ใช้สามารถจัดการรายชื่อผู้รับส่งอีเมลได้ง่ายขึ้น และสามารถป้องกันอีเมลขยะได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าเดิม ครั้งนั้นข้อมูลระบุว่า Outlook ดอท คอม จะเชื่อมโยงกับบริการ SkyDrive เพื่อให้ผู้ใช้ฝากไฟล์ไว้บนอินเทอร์เน็ตได้ และบริการแอปพลิเคชัน Office Online Office Web Apps เพื่อให้ผู้ใช้สามารถสร้างงานเอกสารหรือแก้ไขเอกสารได้โดยใช้โปรแกรม Microsoft Office บนเว็บไซต์ของ Microsoft ทั้งหมดถูกจัดวางหน้าตาโปรแกรมโฉมใหม่ เพื่อให้เหมาะสมกับการเปิดตลาดโปรแกรมรับส่งเมลเวอร์ชันใหม่ Outlook สองพันสิบสาม และการเป็นแอปพลิเคชันเมลสำหรับ Windows แปด ระบบปฏิบัติการ Windows รุ่นใหม่ที่วางจำหน่ายแล้วในช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมา Outlook ดอท คอม ผนึกความสามารถในการใช้โทรศัพท์ผ่านอินเทอร์เน็ตอย่าง Skype ไว้ด้วยเหตุที่ทำให้ Outlook ดอท คอม มีภาพการเป็นท่าไม้ตายของ Microsoft ติดอยู่ คือการผนึกหลายบริการเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้บริการอีเมลของ Microsoft ดูโดดเด่นกว่าบริการอีเมลรายอื่นอย่างชัดเจน ทั้งหน้าตาโปรแกรม การเชื่อมกับบริการ SkyDrive การรองรับคุณสมบัติ People Hub และการรองรับคุณสมบัติอื่นๆของ Windows แปด ทั้งหมดนี้ล้วนสะท้อนว่า Microsoft ต้องการลับคมบริการ Outlook ดอท คอม ให้เต็มที่ที่ผ่านมา Microsoft ยืนยันมาตลอดว่าต้องการพัฒนาให้ Outlook ดอท คอม มาแทนที่บริการ Hotmail ซึ่ง Microsoft ซื้อมาเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด โดยแม้ Microsoft จะยังไม่มีแผนปิดฉากแบรนด์ Hotmail แต่ Microsoft ก็ยืนยันว่า Outlook ดอท คอม จะเป็นบริการฟรีอีเมลหลักที่บริษัทจะนำเสนอแก่ผู้บริโภคต่อไป ซึ่งหาก Outlook ดอท คอม มีความเสถียรพอ และสามารถออกจากช่วงเวลาทดสอบบริการ Microsoft จะเริ่มย้ายผู้ใช้ Hotmail มาสู่ Outlook ดอท คอม ในที่สุดล่าสุด Dharmesh Mehta ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายพัฒนาผลิตภัณฑ์ระบุว่าผู้ใช้ Hotmail สามารถเปลี่ยนระบบไปใช้ Outlook ดอท คอม ได้ตลอดเวลา โดยผู้ใช้จะสามารถเก็บชื่ออีเมลที่ลงท้ายด้วย แอท hotmail ไว้ต่อไป ขณะเดียวกันก็สามารถเลือกใช้อีเมล แอท outlook ดอท คอม ได้ด้วยเช่นกัน สำหรับผู้ที่ยังไม่ลงมือเปลี่ยนระบบสู่ Outlook ดอท คอม จะถูกอัปเกรดหรือเวฟไปยัง Outlook ดอท คอม แบบอัตโนมัติในช่วงไม่กี่สัปดาห์หลังจากนี้ครับ เบื้องต้นยังไม่มีแผนกำหนดการในประเทศไทย แต่คาดว่าขั้นตอนการดำเนินการในสหรัฐอเมริกาและต่างประเทศจะแล้วเสร็จในช่วงฤดูร้อนปีนี้ขอพักสักครู่ก่อนนะครับ ช่วงหน้ากลับมาติดตามช่วง D Showcase ครับ จะพาท่านผู้ชมไปพบกับการรีวิวโทรศัพท์มือถือที่มีการพูดถึงมากเหมือนกัน นั่นก็คือ Samsung Galaxy เอส สาม mini ครับ